ท่านประธานที่เคารพครับผมกรวีร์ ปริศนานันทกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากจังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทยครับต้องขอบคุณท่านประธานนะครับที่ได้กรุณาให้เวลาผมได้ร่วมอภิปรายในแนวทางในการแก้ไขปัญหาป้องกันราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำ เป็นอีกครั้งนะครับที่สภาแห่งนี้ ผมจำได้ว่าในสมัยที่แล้วนะครับญัตติแรกๆที่เสนอเข้าสู่สภาก็คือญัตติเรื่องของการแก้ไขปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำให้กับพี่น้องเกษตรกร และต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกทั้งฝ่ายค้านและก็ฝ่ายรัฐบาลนะครับตั้งแต่ช่วงสายเป็นต้นมาเนี่ยผมได้นั่งฟังอยู่ตั้งแต่เช้าก็เห็นปัญหาต่างๆที่ได้ช่วยกันสะท้อนกันเข้ามาเพื่อที่จะหาแนวทางในการแก้ไขให้กับเรื่องของปากท้องให้กับพี่น้องประชาชน ประเด็นที่ผมอยากจะจะร่วมอภิปรายในวันนี้ประเด็นเดียวครับคือสินค้าหลักที่เป็นสินค้าทางการเกษตรของประเทศไทยนั่นคือเรื่องของข้าวข้าวเปลือกครับ ราคาข้าวนั้นท่านประธานเองอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยตอนนี้ราคาข้าวเนี่ยมันขยับขึ้นมาจากแต่เดิมเนี่ยราคาอยู่ที่ หกพัน กว่า เจ็ดพัน จนวันนี้ราคาข้าวขาวนะครับอยู่ที่ประมาณหมื่นกับอีก หนึ่งพัน จนถึงหมื่นกับอีก สองพัน ข้าวหอมปทุมวันนี้ราคาขยับเข้ามาที่อยู่เกวียนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาท ราคาข้าวมันดีขึ้นแบบนี้แล้วมันจะมีปัญหาในเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำอย่างไร ผมก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าณปัจจุบันไอ้ราคาข้าวที่มันขยับขึ้นสูงนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาครับ มันเป็นแค่สถานการณ์ระยะสั้นเพราะเกิดปัญหาในเรื่องของบางประเทศที่เขาจำกัดในเรื่องของการส่งออกข้าวสารออกไปสู่นอกเอ่อออกไปสู่ตลาดโลก มันทำให้ในฝั่งของปริมาณข้าวที่มีอยู่ในตลาดโลกเนี่ยมันลดน้อยลงมันก็เลยทำให้ราคาข้าวในประเทศไทยเนี่ยที่สามารถที่จะออกไปขายในต่างประเทศมันมีราคาที่สูงขึ้นได้ แต่ใครจะรู้แหละครับ ว่าช่วงระยะเวลาแห่งความสุขของชาวนาตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ได้กับพวกเราอีกสักกี่วันอีกสักกี่เดือน ย้อนกลับไปเมื่อช่วงกลางปีเนี่ยราคาข้าวมันยังอยู่ที่เกวียนหนึ่งแค่ประมาณ หกเจ็ดพัน นะครับแต่ตอนนี้ขึ้นมายืนอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทต่อเกวียน ปัญหาที่อยากจะชี้และอยากที่จะเสนอแนะต่อสภาแห่งนี้ก็คือว่าเราควรครับ ที่จะต้องมาหามาตรการในการแก้ไขปัญหาระยะยาวเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในระยะยาวไม่ใช่ใช้มาตรการของรัฐในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรระยะสั้นๆตามนโยบายของรัฐบาล ที่ผ่านมาเราทำอย่างไรครับเวลาราคาข้าวตกต่ำเราก็ออกนโยบายครับ ตั้งแต่สมัยเมื่อสิบกว่าปีก่อนก็มีนโยบายจำนำข้าว รอบที่ผ่านมาก็มีนโยบายประกันรายได้ แต่เสร็จจากการประกันประกันรายได้ไปแล้วเสร็จจากโครงการจำนำข้าวแล้วราคาข้าวมันก็กลับมาตกต่ำแบบเดิมเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลชักเอาฟืนออกจากไฟ ไฟมันก็มอดลงครับราคาข้าวมันก็กลับมาสู่ที่เดิมดังนั้นอยากจะเห็นการแก้ไขปัญหาจากทางรัฐบาลที่เป็นรูปธรรมที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนได้การแก้ไขปัญหานั้นได้หนึ่งครับผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกพูดกันมาผมจะเอาประเด็นที่ไม่ได้ซ้ำนะครับประเด็นแรกคือเรื่องของการควบคุมต้นทุนในการผลิตจะทำอย่างไรที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการลดต้นทุนในการผลิตให้กับเขาและต้องยอมรับครับว่าต้นทุนในการผลิตที่ผ่านมามันสูงขึ้นมากจริงๆทั้งค่าน้ำมันค่าปุ๋ยค่ายาค่าเช่าที่ค่าวิทน้ำเข้านาเป็นภาระของพี่น้องเกษตรกรทั้งนั้นแหละครับ อยากจะเห็นมาตรการในการช่วยกับพี่น้องเกษตรกรในการลดต้นทุนในการผลิตผมเสนออยู่สองเรื่องครับหนึ่งเรื่องน้ำครับ ถ้ามีน้ำ มีนามีเงินพี่น้องเกษตรกรก็มีความสุขครับ วันนี้ในหลายพื้นที่เป็นเรื่องแปลกครับผมยกตัวอย่างในจังหวัดอ่างทองบ้านผมท่านประธานทราบไหมครับในบางปีนะครับช่วงปลายปีกันยาตุลาพี่น้องเจอกับปัญหาเรื่องของน้ำท่วม กลางปีครับมีนาเมษาพฤษภาเจอกับปัญหาภัยแล้ง ปลายปีกันยาตุลาน้ำท่วมอีกแล้วในช่วงปีหนึ่งที่ผ่านบางทีมีทั้งท่วมมีทั้งแล้งเกิดขึ้นในปีเดียวกันเพราะเราไม่มีแหล่งในการเก็บน้ำที่ดีเราไม่มีแหล่งในการเก็บน้ำลงไปอยู่ใต้ดินเพื่อที่จะทำธนาคารน้ำให้กับพี่น้องเกษตรกรที่จะสามารถเอาน้ำขึ้นมาเพื่อทำการเกษตรได้นะครับดังนั้นที่อยากที่จะเสนอและเสนอเป็นแนวทางของนโยบายของรัฐบาลนะครับเป็นไปได้ไหมครับที่เราจะหาแหล่งน้ำ ในขนาดเล็กที่จะกระจายไปให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเขารวมกลุ่มกัน กลุ่มหนึ่งยี่สิบคนสามสิบคนเพื่อที่จะรวมพื้นที่ให้ได้ประมาณสี่สิบไร่ห้าสิบไร่นะครับแล้วก็เจาะบ่อครับเพื่อที่จะเอาบ่อน้ำขนาดเล็กตรงนี้เนี่ยขึ้นมาเพื่อทำการเกษตรให้กับพี่น้องเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปแล้วครับเราก็สามารถที่จะใช้บ่อน้ำที่ใช้แสงโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะประหยัดเรื่องของค่าพลังงานให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ด้วย อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของค่าปุ๋ยค่ายาครับ ที่ผ่านมานั้นรัฐบาลบอกว่าจะช่วยเหลือลดต้นทุนในการผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาด้วยการให้เงินให้เปล่าครับ ช่วยเหลือเขาไร่ละ หนึ่งพัน บาทซึ่งตรงนี้กลายมาเป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรเขาเอาไปใช้ในการลดต้นทุนในยามที่น้ำมันในยามที่ปุ๋ยมันมีราคาแพงพี่น้องเกษตรกรก็ฝากถามมาครับว่านโยบายในการช่วยเหลือต่างๆเหล่านี้เนี่ยควรที่จะมีให้เขาเพื่อลดต้นทุนในการผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรหรือไม่ และท้ายที่สุดครับท่านประธานผมไม่รบกวนเวลาของสภามากนะครับ ผมหวังว่าอยากจะที่จะเห็นการแก้ไขปัญหาเรื่องราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำอย่างเป็นรูปธรรมและสามารถที่จะแก้ไขได้จริงและสำหรับข้อเสนอที่จะต้องตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อที่จะมาศึกษาข้อมูลเรื่องนี้ผมคิดว่าคงไม่มีความจำเป็นนะครับเพราะกรรมาธิการสามัญของสภาแห่งนี้ก็มีอยู่แล้วและข้อเสนอแนะต่างๆที่เพื่อนสมาชิกให้มาผมก็คิดว่ามีประโยชน์ที่จะนำไปเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับรัฐบาลได้อยู่แล้วครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ